ผมก้องภพ โพธิสุวรรณนะครับ ผู้อำนวยการฝ่ายวิศวกรรมกีฬา ฝ่ายวิศวกรรมกีฬา ชื่อก็บอกแล้วเป็นอยู่ในฝ่ายวิศวกรรมก็ประกอบด้วยวิศวกรสถาปนิกนะครับผู้มีองค์ความรู้ในเรื่องของด้านวิศวกรรมนะครับ ก็ในหน่วยงานเราในฝ่ายเราจะประกอบด้วย2กองหลักๆก็คือกองวิศวกรรมและกองซ่อมบำรุงนะครับกองวิศวกรรมก็หลักๆก็จะเป็นงานสร้างใหม่นะครับกองซ่อมบำรุงก็จะเป็นงานซ่อมแซมปรับปรุงนะครับอุปกรณ์กีฬาต่างๆหน้าที่หลักอีกอย่างหนึ่งก็คือให้ ข้อมูลนะครับ องค์ความรู้เกี่ยวกับด้านวิศวกรรมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในเรื่องของ การก่อสร้างสนามกีฬามาตรฐานอุปกรณ์นะครับมาตรฐานสนามกีฬาต่างๆทุกชนิดนะครับให้กับหน่วยงานข้างนอกนะครับ ในส่วนของการกีฬาเองเนี่ยในแต่ละปีเราก็จะมีการ เซอร์เวย์นะครับสถานที่ นะครับทั้งสร้างใหม่แล้วก็ปรับปรุงเพื่อให้ สนามอุปกรณ์ของเราอยู่ในความพร้อมนะครับได้มาตรฐาน ที่จะใช้บริการ กับนักกีฬานะครับในการแข่งขันนะครับในการฝึกซ้อม ให้ได้มาตรฐานทั้งในระดับประเทศและระดับนานาชาติ ครับฝ่ายวิศวกรรมกีฬานะครับอยู่ under รองส่งเสริมกีฬานะครับซึ่งดูแลอยู่3ฝ่ายนะครับได้แก่ฝ่ายธุรกิจกีฬาฝ่ายกีฬาภูมิภาคและฝ่ายวิศวกรรมกีฬานะครับ ซึ่งเป็นฝ่ายที่ส่งเสริมและสนับสนุนฝ่ายอื่นๆนะครับหน้าที่หลักโดยตรงของฝ่ายวิศวกรรมกีฬาเนี่ยก็คือก่อสร้างนะครับสิ่งปลูกสร้างที่เป็นอาคารกีฬานะครับ ฝึกซ้อม นะครับสนามกีฬาต่างๆจนถึงปรับปรุงซ่อมแซมนะครับให้อยู่ในมาตรฐานพร้อมใช้งานบริการนักกีฬาประชาชนสมาคมและก็หน่วยงานต่างๆอีกประการหนึ่งก็คือ หน่วยงานภายนอกนะครับที่มีปัญหาด้านกีฬาไม่ว่าจะเป็นราชการเอกชนนะครับก็สามารถที่จะ เข้ามาขอรับการ ให้คำปรึกษาต่างๆได้เป็นองค์กรหลักด้านนี้โดยเฉพาะนะครับ ในส่วนของวิศวกรรมกีฬาเนี่ยนะครับ ทั้งกองซ่อมบำรุงและกองวิศวกรรมนะครับ เรา จะเริ่มรวบรวมนะครับแต่ละปีจะรวบรวมความต้องการของแต่ละฝ่ายทุกฝ่ายในองค์กรเรานะครับอาจจะมีบางครั้งอาจจะมีหน่วยงานภายนอกด้วยนะครับในการ สรรหาจัดหางบประมาณนะครับเพื่อมาตอบสนองความต้องการในการพัฒนากีฬานะครับก็เริ่มตั้งแต่การรับคำขอนะครับ ในการต้องการซ่อมแซมสร้างใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าอยู่ในกฎเกณฑ์หรือว่าในเงื่อนไขของหน้าที่ภาระความรับผิดชอบของเรานะครับเราก็จะมาเรียงลำดับความสำคัญรายการ แล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่นะครับทั้งสองกองออกไปสำรวจนะครับ แล้วก็วิเคราะห์นะครับโครงการต่างๆว่ามีความคุ้มค่าหรือเปล่านะครับเข้ามา ทำการออกแบบนะครับแล้วก็ประมาณการ นะครับ เมื่อได้แบบได้ประมาณการเรียบร้อยเราก็จะ ส่งนะครับไปที่ฝ่ายแผนนะครับเพื่อจะ นำเสนอเข้าไปของงบประมาณในแต่ละปีนะครับ ในหลังจากนั้นเมื่อเราได้งบประมาณมาแล้วเนี่ยครับเราก็จะมาทำการ จัดซื้อจัดจ้างนะครับให้ได้ผู้รับจ้าง แล้วก็บริหารสัญญาจนตรวจรับงานแล้วเสร็จสมบูรณ์ ก็ ดูแลในเรื่องการรับประกันอีก2 ปีนะครับตามระเบียบ เมื่อเราก่อสร้างซ่อมแซมเสร็จทั้งหมดแล้วเราก็จะส่งไปให้ จังหวัดหรือหน่วยงานใดที่รับผิดชอบมีความพร้อมก็จะส่งมอบไปตามนโยบายการถ่ายโอนนะครับอันนั้นก็จะเป็นหน้าที่ที่เรารับผิดชอบเป็นหลักครับผม ฝ่ายวิศวกรรมกีฬาเนี่ย มีองค์ความรู้หลักที่เราสะสมนะครับจากประสบการณ์แล้วก็การทำงาน ของเจ้าหน้าที่ทุกๆฝ่าย ทั้งฝ่ายเราเนี่ย องค์ความรู้สำคัญก็คือ หัวใจก็คือว่า เรื่องของการก่อสร้างสนามกีฬานะครับคือก่อสร้างทั่วไปเนี่ย หน่วยงานข้างนอกหรือวิศวกรหรือ ใครก็แล้วแต่ผู้รับเหมาอาจจะมีความรู้เฉพาะทางนะครับเรื่องก่อสร้างเป็น ทั่วไปนะครับแต่ วิศวกรรมกีฬาเนี่ย ก็คือ ก่อสร้างก็คือเทคนิคปกตินะครับแต่จะมีเรื่องกติกานะครับ ที่จะมากำกับเรานะครับในการก่อสร้าง นะครับเช่นขนาดสนามระยะ ต่างๆที่มีผลเกี่ยวกับการตัดสินนะครับเกี่ยวกับสถิตินะครับถ้าเราสร้างไม่ได้มาตรฐานนะครับก็เกี่ยวกับการรับรองผลสถิติของนักกีฬา ในการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาตินะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยเราก็ จะต้องยึดมั่นเกี่ยวกับเรื่องของกติกาและก็มาตรฐานนะครับ เพื่อให้นักกีฬาเนี่ยที่มาใช้งานสนามเราได้สัมผัสกับสนามที่ได้มาตรฐานนะครับเพื่อจะเป็นการปูทางนะครับเหมือนได้เล่นสนามจริงใกล้เคียงสนามจริงมากที่สุดเพื่อจะได้ มีความรู้สึกว่าได้ใช้งานสนามที่มีมาตรฐานในอนาคตไปแข่งต่างประเทศหรือไงมันก็จะเป็นสนามเดียวกันซึ่งผ่านการ ได้ไปซ้อมไปฝึกซ้อมแข่งขันมาเรียบร้อยเนี่ยก็คือจะมีความชำนาญนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณด้วยนะฮะ ในส่วนของ การปรับปรุงสนามที่เราสร้างไปแล้วเนี่ยอันนี้ก็สำคัญนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยกติกาเปลี่ยนไปถ้าเราไปปรับปรุง โดยใช้แบบเดิมอะไรเงี้ยมันก็จะ ไม่ได้มาตรฐานในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นในเรื่องของการสร้างใหม่ในเรื่องของการปรับปรุง เราก็ต้องตามนะครับตามกติกาของแต่ละสมาพันธ์สมาคมให้ทันนะครับเพราะว่ามีการปรับปรุงอยู่ตลอดเวลานะครับยกตัวอย่างเช่นสนามจักรยานสมัยก่อนเราสร้างกลางแจ้งนะครับ333 เมตร ปัจจุบันเนี่ย ก็ยกเลิกแล้วแทบจะไม่มีแล้วคือ จะแข่งขันกันในร่มแล้วนะครับซึ่งที่หัวหมากเองตอนนี้ก็ยังไม่เป็นสนามในร่มนะครับ ก็คงมีนโยบายที่จะต้องปรับปรุงให้มันเป็น international นะครับเพื่อจะใช้กับให้รองรับการแข่งขันระดับนานาชาติหรือว่าให้นักกีฬาเราซ้อมสนามในร่มกับกลางแจ้งมันเทคนิคการปั่นการแข่งขันมันก็จะแตกต่างกันนะครับ ก็ ในองค์ความรู้ ในด้านอื่นก็จะมีเรื่องของ การพัสดุนะครับในนอกจากวิศวกรรมแล้วเนี่ยที่เราชำนาญอยู่แล้วเนี่ยเรื่องการพัสดุก็เป็นส่วนประกอบสำคัญที่เราจะต้องให้เจ้าหน้าที่เราศึกษาเพราะว่า ในการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยถ้าเรากำหนดสเปคกำหนดมาตรฐาน อะไรต่างๆไปแล้วเนี่ยอาจจะไปขัดแย้งกับระเบียบพัสดุนะครับในเรื่องของ ผลประโยชน์ร่วมกันหรือจะเป็นเรื่องของการยกตัวอย่างพูดภาษาบ้านก็คือล็อกสเปคอะไรพวกนี้ครับซึ่งถ้าเราทำไปโดยที่ไม่ได้รู้ระเบียบพัสดุเนี่ยการประกาศจัดซื้อจัดจ้างออกไปแต่ละครั้งเนี่ยมันก็อาจจะเกิดการล่าช้านะครับ พอมีการวิจารณ์นะครับก็ อาจจะผิดพลาดอาจจะต้องมีการยกเลิกการประกาศต่างๆเนี่ยเพื่อจะต้องมาดำเนินการจัดจ้างใหม่เพราะงั้นความรู้ระเบียบพัสดุนะครับก็ต้องมีความรู้ในเรื่องนี้ด้วยนะครับเพื่อให้การ ระยะเวลาแผนงานเราจะไม่ล่าช้าไปในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้าง นะครับในส่วนของเรื่องกฎหมายนะครับเราก็ต้องมีความรู้พื้นฐานนะครับยกตัวอย่างว่าถ้าผู้รับจ้าง ทิ้งงานไม่เข้ามาทำงานเนี่ยนะครับ ในเรื่องของพัสดุก็จะมีการยกเลิกสัญญาอะไรต่างๆนะครับส่วนในเรื่องการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายเนี่ย step ถัดไปเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ จะต้องประเมินความเสียหายก่อนไหมนะครับก่อนที่จะไปจ้างใหม่ขั้นตอนต่างๆพวกนี้มีความสำคัญใน อย่างน้อยเราก็ต้องมีความรู้ด้านกฎหมายประกอบด้วยนะครับ ในส่วนของด้านวิชาชีพเอง อันนี้เป็นหน้าที่หลักอยู่แล้วซึ่งเราต้องรู้อยู่แล้วนะครับในเรื่องของการกำหนด มาตรฐาน ของ อย่างยกตัวอย่างนะครับเรื่องของ กฎกระทรวงหรือเรื่องของพรบการก่อสร้างนะครับการกำหนดระยะห่างจาก ด้านข้างอาคารเดิมเท่าไหร่อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เป็นพื้นฐานที่ ในเรื่องของด้านวิศวกรรม ที่อาจจะไม่ตรง ในเรื่องของการคำนวณหรือว่าการออกแบบแต่มันก็มีเรื่องอย่าง พื้นที่เขตนะครับเรื่องของ ที่ดินนะครับที่ราชพัสดุการจะสร้างเลยเนี่ยต้องขออนุมัติจากไหนจากใครอะไรเงี้ยนี่ก็คือเป็น องค์ความรู้ที่ฝ่ายวิศวกรรมต้องหาเพิ่มเติมนะครับนอกจาก เรื่องของ การออกแบบเรื่องของการคำนวณนะครับ ก็เป็นพื้นฐานที่เจ้าหน้าที่หรือว่า พนักงานในฝ่ายที่จะต้องมีความรู้ในเรื่องนี้ครับ พันธกิจของกกทเนี่ยก็คือ ในส่วนที่เรารับผิดชอบก็คือเป็นการส่งเสริมในด้านกีฬานะครับ ในการ เตรียมความพร้อมนะครับในเรื่องของสถานที่นะครับอุปกรณ์นะครับให้ รองรับ การใช้งานนะครับของสมาคมกีฬา นักกีฬาเองนะครับหรือไม่ก็เป็นประชาชนตลอดจนให้คำปรึกษากับหน่วยงานภายนอกนะครับ ส่วนนี้คือส่วนสำคัญที่เราจะต้อง เตรียมให้มีความพร้อมที่สุดนะครับ การพัฒนาบุคลากรในฝ่ายเนี่ยนะครับนอกจากบุคลากรเราจะมีความรู้ด้านวิศวกรรม แล้วก็ เป็นวิศวกรเป็นสถาปนิกนะครับ อยู่แล้วนะครับหลักๆนะครับ ก็ พวกสถาปนิกวิศวกรเนี่ย ความรู้ความสามารถเนี่ยถ้าจะเพิ่มเติมเขาเนี่ย ตาม สภาสถาปนิกนะครับสภาวิศวกรก็มีอบรมประจำปีอยู่ทุกปีเป็นหัวข้อเลยว่าอบรมเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถเลือกที่จะไปศึกษาแต่เรื่องที่เราเป็นจุดด้อยของเราเพื่อศึกษาเพิ่มเติมให้มีความรู้ด้านสถาปนิกแล้วก็วิศวกรรมมากเพิ่มขึ้นได้นะครับในส่วนของ เรื่องกติกาอันนี้ครับก็คือ ก็ต้องมีความรู้ควบคู่ไปด้วยเพราะว่ามันเปลี่ยนตลอดเวลาอันนี้อาจจะร่วมกับสมาคมนะครับโดย อาจจะคุยกับฝ่ายกีฬาเป็นเลิศนะครับ อาชีพนะครับประสานกันได้ในเรื่องของข้อมูลกติกาแต่ผมว่าถ้าเราดีลกับสมาคมเนี่ยเราจะได้ความรู้เพิ่มขึ้นเพราะสมาคมจะมีความรู้ ค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับที่เขาแข่งบ่อยเขาก็จะมีความรู้ด้านนั้นนะครับในส่วนของเรื่องกฎหมายนะครับต่างๆนะครับสิ่งเหล่านี้ก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมนะครับ กฎหมายพรบต่างๆนะครับเรื่องไม่ว่าจะเป็นกฎหมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ จัดซื้อจัดจ้างนะครับหนังสือเวียนต่างๆเนี่ย จริงๆมาตลอดนะครับเพียงแต่ว่าบางครั้ง เราทำงานรูทีนแล้วเราอาจจะไม่ได้ไปโฟกัสในเรื่องต่างๆเหล่านั้นก็อาจจะต้องทบทวนเรื่องหนังสือเวียนมาตรการต่างๆที่ออกมาเพื่อที่จะนำไปใช้ในบริหารสัญญาในการก่อสร้างต่างๆยกตัวอย่างเช่น เรื่องของการที่มีโควิดนะครับรัฐบาลออกมาตรการช่วยเหลือผู้รับจ้างมาหลายมาตรการซึ่งจริงเราก็อาจจะไม่คล่องเพราะงั้นบริหารสัญญาเนี่ยเราจำเป็นต้องมีความรู้ในเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับเพื่อให้งานมันรวดเร็วไม่ใช่ว่า AR อะไรเราก็อาจจะต้องพึ่งแต่พัสดุเพราะในเบื้องต้นเราอยู่หน้าไซต์งานต่างๆเนี่ยเราอาจจะใช้เหตุการณ์พวกนี้มาวางแผนเร่งรัดงานให้เสร็จเร็วขึ้นได้นะครับเพื่อให้ไปสู่เป้าหมาย โดยเร็ว เพราะว่า วิศวกรรมกีฬาเนี่ยดูงบลงทุนนะครับ ซึ่งเป็นปัจหัวใจเหมือนกันนะครับ หัวใจสำคัญในเรื่อง ของการเบิกจ่าย เพราะว่างบลงทุนเราวัดจากการเบิกจ่ายเป็นหลัก ไม่ได้วัดที่ เราออกแบบมาเสร็จแล้วให้คะแนนเราอะไรไม่ใช่เลย เบิกเงิน ถึงจะได้เปอร์เซ็นต์นะครับ ได้ตัวชี้วัดขึ้นมานะครับ เพราะงั้น การบริหารสัญญาก็เป็นหัวใจหลักที่จะทำให้ ฝ่ายเราเนี่ยบรรลุเป้าหมายนะครับ ถ้าเราทำบริหารสัญญาได้เร็ว เงินออกเร็วนะครับ ก็ตัวชี้วัดก็จะประสบความสำเร็จตามที่เราได้วางแผนไว้แต่ละปีนะครับ ส่วนมากเรื่องของแบบรูปรายการเนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าเราทำแบบไม่ชัดเจนนะครับ ทำให้เกิดความขัดแย้ง อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบรายการนะครับทำให้งานมันล่าช้าเนี่ย ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้งานมันล่าช้าจนไปถึงส่งผลไปถึงเรื่องการเบิกจ่ายนะครับ ส่วนสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือเรื่องการที่บอกว่าบริหารสัญญาเนี่ย นะครับ ตัวนี้ก็เป็นหัวใจ หลัก อาจจะมากกว่าเรื่องของทางเทคนิคก่อสร้างด้วยซ้ำไปนะครับ ถ้าเกิด มีการ บริหารสัญญาที่ไม่ดีนะครับ ผิดระเบียบนะครับ คือยกตัวอย่างเช่น มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบรายการ เปลี่ยนแปลงงวดงาน หรืออะไรต่างๆพวกนี้แล้วเกิดไม่เข้าใจระเบียบเนี่ยอาจจะเกิดความผิดพลาดนะครับ กับตัวเจ้าหน้าที่เราเองนะครับ เมื่องานแล้วเสร็จมีหน่วยงานตรวจสอบเข้ามาสตง.นะครับ มาตรวจเจอส่งเรื่องไปปปช.อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ ไม่น่าที่จะเกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่ของเราหรือว่าคนทำงานนะครับ โดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ เพราะงั้นการทำงาน ที่ผิดระเบียบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระเบียบการเงินระเบียบ จัดซื้อจัดจ้าง หรือว่าระเบียบบริหารสัญญาเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย อาจจะต้องโดน ลงโทษนะครับในเกณฑ์การลงโทษต่างๆ ตักเตือน อะไรต่างๆ จนถึงขั้นหนักนะฮะอันนี้เราก็ไม่อยากให้เกิดกับ บุคลากรที่ทำงานด้านนี้นะครับ เพราะว่า แต่ละเรื่องเนี่ยทำให้เราหนึ่งก็คือ กำลังใจในการทำงานเนี่ยเราจะไม่มีแหละเราก็ตั้งใจทำงานแต่สุดท้ายผิดนะครับ กลายเป็นเหมือนจะผิดนะแต่มันก็ทำให้เราปวดหัวเพราะว่าแต่ละโปรเจกต์แต่ละเรื่องที่เกิดเป็นคดีแล้วเนี่ยไปถึงขั้นสตง.ปปช.เนี่ย มันหลายปีมากครับบั่นทอน การกำลังใจในการทำงานของทีมงานนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำอะไรยึดระเบียบนะครับ ให้มันถูกต้องนะครับสำคัญก็คือด้านเอกสารนะครับ เอกสารเนี่ยจะต้อง เป็นขั้นตอนนะครับอำนาจใครในการ ทำงานด้านนี้อำนาจใครในการ เปลี่ยนแปลงรายการอำนาจใครในการสั่งซื้อสั่งจ้างเนี่ย สิ่งเหล่านี้ถ้าผิดพลาดแล้วเนี่ยจะเป็น ก็คือว่าจะเป็น เป็นเรื่องผิดโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวนะครับแล้วก็จะผิดจะไม่ได้อาจจะไม่คนเดียวนะครับแต่ทั้งคณะนะครับตั้งแต่ คณะกรรมการกำหนด TOR คณะกรรมการกำหนดราคากลางนะครับคณะกรรมการ ตรวจรับพัสดุนะครับ ก็เป็นอะไรที่จะต้องระวังนะครับเป็นหลัก สิ่งเหล่านี้จริงๆระเบียบเนี่ยมันมีกำหนดอยู่แล้วในเว็บไซต์ก็มีเป็นเล่มก็มีนะครับ แล้วก็ในการปฏิบัติจริงเนี่ยถ้าเราไม่มั่นใจนะครับ เรา ทำเรื่องผ่านฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้นะครับไม่ใช่ว่าทำเสนอตรงไปบางทีก็ ถ้าไม่ผ่านเขาอาจจะผิดก็ได้นะฮะเราทำฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็คืออย่างเรื่องซื้อจ้างเนี่ยเราก็ต้องไปผ่านพัสดุก่อนนะครับแล้วพัสดุตรวจสอบให้เราถ้าผิดพลาดเขาก็จะ ทักมาแล้วก็ให้เราแก้จุดไหนแล้วก็เสนอผู้ว่าการนะครับไปตามขั้นตอน มันจะมีอยู่ทั้งหมดแล้วครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีคือพวก YouTube นะครับโซเชียลเนี่ยสามารถศึกษาได้นะครับมันจะมีเคสตัวอย่างเปรียบเทียบให้เห็นเลยแต่ละอันแต่เราก็ดูหลายๆอันนะครับเพื่อที่จะเปรียบเทียบกันนะครับหรือสุดท้ายถ้าไม่ได้จริงๆ กรมบัญชีกลางอะไรเงี้ยแต่ก็จริงๆเป็นบางเรื่องถ้าเป็นเรื่องของพัสดุก็ควรจะถามพัสดุเราก่อนนะครับถ้าไม่ได้พัสดุชี้แจงแล้วงั้นคุณก็ทำหนังสือถึงกรมบัญชีกลางลองสอบถามดูเขาก็จะตอบมานะครับซึ่งแต่มันจะนานนิดนึงแต่ถ้าเกิดเราไปดูเคสเปรียบเทียบจะเร็วกว่านะครับ หัวใจหลักของฝ่ายวิศวกรรมกีฬานะครับ ก็ นอกจากจะ ดูแลเรื่องการก่อสร้างปรับปรุงซ่อมแซมนะครับในส่วนของ การให้คำปรึกษานะครับเรื่องแบบรูปรายการ หรือว่าประสบการณ์ในการทำสนามกีฬานะครับจะไม่เป็นเรื่องของอุปกรณ์เรื่องของ ยกตัวอย่างผิวพื้นสนามลู่ยางนะครับ อุปกรณ์กีฬาอุปกรณ์เทนนิสอะไรทุกอย่างเนี่ย เรามีองค์ความรู้ด้านนี้อยู่นะครับถ้า ทุกท่านหรือว่าหน่วยงานภายนอกนะครับอยากจะ หาข้อมูลตรงนี้นะครับ แบบรูปรายการ สนามตัวอย่างสนามกีฬา แต่ละชนิดเทนนิสยิงปืนว่ายน้ำนะครับเรา แทบจะมีหมดอยู่แล้วนะครับ ก็เคยมีหน่วยงานข้างนอกขอมานะครับซึ่ง เราสามารถที่จะ support นะครับเป็นไฟล์ ก็ได้นะครับเป็นพิมพ์เขียวก็ได้อันเนี้ยพอจะมีข้อมูลให้นะครับ นอกจากนั้นนะครับในเรื่องของหน้างานนะครับบริหารสัญญานะครับ ก็ถ้าติดขัดนะครับอย่างเช่นตอนนี้เรามอบอำนาจไปที่ภูมิภาคนะครับให้มีการจัดซื้อจ้างแทนส่วนกลางก็มีนะครับในเรื่องของการ บริหารสัญญา เรื่องของการเปลี่ยนแปลงรายการนะครับ รูปแบบรายการ ที่ไม่ตรงกันขัดแย้งกัน แก้ไขสัญญา ขยายเวลา หรือว่าจะเรื่องของการเรียกผู้รับจ้างเข้ามาซ่อมแซมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เรามีตัวอย่างเรามีเจ้าหน้าที่ที่ให้ความรู้กับด้านนี้ได้นะครับก็ปรึกษากันได้ตลอดนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ฝ่ายวิศวกรรมกีฬาเนี่ย เรา support นะครับ เรื่องส่งเสริมกีฬานะครับ ในด้านของ สนามกีฬานะครับ ด้านของการซ่อมแซมปรับปรุงสนามกีฬานะครับ จนไปถึงอาคารกีฬานะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ เพื่อรองรับนะฮะการแข่งขัน รองรับการฝึกซ้อมนะครับ ของนักกีฬาเองสมาคมนะครับ แล้วก็ผู้ที่จะมาใช้บริการนะครับ ในอนาคตก็อาจจะมีเรื่องของ Business Plan ขึ้นมานะครับ เพื่อจะหารายได้นะครับ เราก็เตรียม support ด้านนี้ทุกเรื่องนะครับ เพื่อที่จะให้ คำว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็น supporter ด้านการกีฬานะครับ ขอบคุณครับ